ขี้เถ้าเป็นสิ่งที่หลงเหลือจากการเผาถ่าน อย่าทิ้ง มีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ และพืชมีความต้องการอย่างมาก เพราะในขี้เถ้ามีสารซิลิก้า เมื่อเรานำมาใช้กับพืชผัก ก็จะทำให้พืชผักแข็งแรง เจริญเติบโตได้ดี เพลี้ยแมลงไม่ค่อยมารบกวน ส่วนพืชผักที่มีเพลี้ยกินอยู่แล้ว ก็จะช่วยในการกำจัดเพลี้ย ที่สำคัญในขี้เถ้ายังมีโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักที่พืชมีความต้องการปริมาณมาก มาดูพริกต้นนี้ค่ะ กำลังแตกยอด แตกกิ่ง ลำต้นแข็งแรงเลยค่ะ มาดูต้นนี้ ใบกำลังหงิกงอ ส่วนต้นนี้ดูยอดของพริกกำลังโดนเพลี้ยเล่นงานเลยค่ะ มาดูกันเลยว่าเราจะใช้ประโยชน์จากขี้เถ้ายังไง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ เราเตรียมน้ำเปล่ามาประมาณสองลิตร ใส่ขี้เถ้าสองกำมือ คนละลายให้เข้ากัน เสร็จแล้วพักทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งคืน ถังนี้แช่ครบหนึ่งคืนแล้ว เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะ มันก็จะตกตะกอนเป็นน้ำใสๆแบบนี้เลย เราจะใช้ประโยชน์จากน้ำใสๆนี้นะคะ อัตราส่วนคือ สอง ช้อนต่อน้ำหนึ่งลิตร เราเตรียมน้ำเปล่ามาสามลิตร เราก็จะใช้หกช้อนนะคะ ควรใช้ผ้ากรอง เพื่อเอาเศษออก เพื่อป้องกันการอุดตันของกระบอกฉีด ก่อนฉีดพ่น เราจะใช้ขี้เถ้าโรยรอบๆบริเวณโคนต้น เสร็จแล้วรดน้ำตามทันที จากนั้นจึงทำการฉีดพ่น เน้นบริเวณที่โดนเพลี้ยเล่นงานก่อน ที่เหลือก็ฉีดพ่นให้ทั่ว มะเขือต้นนี้มีเพลี้ยเยอะ เราก็ฉีดพ่นและใช้มือลูบๆมันออกไปเลย ด้านหลังใบด้วยนะคะ สูตรนี้ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิด ฉีดพ่นทุกๆ สามถึงห้า วัน จะทำให้พืชแข็งแรงเจริญเติบโตได้ดี ป้องกันและกำจัดเพลี้ย แมลง ได้เป็นอย่างดี หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาวเกษตร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ